สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อจะมาแนะนำนะครับ การทำแบนเนอร์สไลด์โชว์นะครับในที่นี้จะสร้างด้วยเว็บแอปนะครับถ้าเราทำสไลด์โชว์ด้วยเว็บแอปและเราจะเอามาใช้ใน Blogger นะครับเราจะมีวิธีการทำอย่างไรนะครับเดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันครับ อันดับแรกเลยเราก็นะครับไปที่ Google Drive นะครับแล้วก็ไปที่ใหม่เพิ่มเติมนะครับแล้วก็สคริปต์ของ Google App นะครับ เมื่อเราเลือกสคริปต์ของ Google App นะครับก็จะเปิดหน้านี้ขึ้นมานะครับจากนั้นโครงการไม่มีชื่อคลิกนะครับ ผมจะตั้งชื่อเป็นสไลด์นะครับเป็นสไลด์แล้วก็คลิกไปที่เปลี่ยนชื่อครับ จากนั้นนะครับผมจะแชร์โค้ดนะครับไว้ใต้คลิปสอนให้นะครับให้ท่านก๊อปวางได้เลยนะครับ วิธีการนะครับก็นะครับเปิด ลิงก์ที่แชร์ให้นะครับก็จะได้โค้ดขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับของ GitHub นะครับแล้วก็ Copy นะครับฟังก์ชัน doGet นะครับ Ctrl C นะครับ จากนั้นนะครับมาที่ my function ลบทิ้งไปเลยครับ Ctrl V โค้ดนี้ลงไปได้เลย ไปที่เครื่องหมายบวกเพิ่มไฟล์นะครับแล้วก็เลือก HTML นะครับ จากนั้นตั้งชื่อว่า index นะครับหรือว่า index นะครับเคาะ enter 1 ครั้งนะครับ ลบโค้ดทั้งหมดทิ้งไปก่อนนะครับ กลับมา ลิงก์ที่แชร์ให้นะครับมาที่ index นะครับคลิกไปที่ raw นะครับ Ctrl A Ctrl C นะครับ มาที่สคริปต์ครับ Ctrl V ลงไปแบบนี้ครับ จากนั้นนะครับในตัวอย่างนะครับได้นะครับ ทำตัวอย่างอยู่ 3 ภาพโดยการอัปโหลดภาพขึ้น Google Drive นะครับเพราะฉะนั้นให้เรานะครับมาที่นะครับ Google Drive ของเรานะครับ อาจจะสร้างโฟลเดอร์หรือไม่สร้างก็แล้วแต่นะครับ เสร็จแล้วให้ทำการอัปโหลดนะครับผมจะอัปโหลดเข้ามาในนี้ก็แล้วกันนะครับอัปโหลดไฟล์นะครับ แล้วก็นะครับในที่นี้ผมเตรียมภาพตัวอย่างไว้ 3 ภาพครับ 1 2 3 นะครับ ก็ Open เข้ามาครับ ซึ่งขนาดของภาพนะครับที่ผมออกแบบนะครับก็มีขนาดนะครับ 1,315 พิกเซลความยาวนะครับความกว้างนะครับ 1,315 นะครับความสูงคือ 300 พิกเซล 1315 คูณ 300 นะครับอันนี้ผมดีไซน์ขนาดนี้นะครับ เมื่อนำภาพขึ้นมาแบบนี้เสร็จนะครับเราก็ทำการคลิกขวานะครับแล้วก็รับลิงก์ จากนั้นเปลี่ยนนะครับเป็นทุกคนที่มีลิงก์นะครับ แล้วก็นะครับ Copy มาเฉพาะ ID ของภาพนะครับ คลิกขวาคัดลอกครับ เสร็จสิ้นครับ กลับมาที่โค้ดนะครับ มาบรรทัดที่ 25 นะครับ หลังเครื่องหมาย ID เท่ากับเนี่ย Ctrl V ลงไปได้เลยครับ จากนั้นมาภาพที่ 2 คลิกขวารับลิงก์ครับ แล้ว Copy เฉพาะนะครับ ID นะครับ เฉพาะ ID คลิกขวาคัดลอกครับ และอย่าลืมเปลี่ยนตรงนี้เป็นทุกคนที่มีลิงก์ด้วยนะครับ แล้วก็เสร็จสิ้นครับ จากนั้นมาบรรทัดที่ 28 นะครับ ID เท่ากับ Ctrl V ลงไปครับ กลับมาภาพที่ 3 นะครับ คลิกขวารับลิงก์ เปลี่ยนจากจำกัดเป็นทุกคนที่มีลิงก์ Copy เอาเฉพาะ ID ของภาพนะครับ เฉพาะ ID Ctrl C ก็ได้นะครับ แล้วก็เสร็จสิ้นครับ จากนั้นมาบรรทัดที่ 32 นะครับ ID เท่ากับวางลงไปแบบนี้เรียบร้อยนะครับ กดบันทึกได้เลยครับ เมื่อเราใส่ลิงก์นะครับของภาพครบ 3 ภาพแบบนี้นะครับ ให้ไปที่เมนูนะครับ การทำให้ใช้งานได้ ทำให้ใช้งานได้รายการใหม่ครับ จากนั้นมาเลือกประเภทนะครับเป็นเว็บแอปนะครับ เปลี่ยนจากฉันเท่านั้นตรงนี้นะครับเป็นทุกคน คลิกการทำให้ใช้งานได้ครับ เพื่อให้สร้างเป็นเว็บแอปขึ้นมาให้เรานะครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับโอเคนะครับ ตอนนี้เราได้ลิงก์หรือว่า URL ของเว็บแอปเรียบร้อยนะครับ คลิกที่คัดลอกได้เลยครับ หรือเราอยากทดสอบนะครับ ดูตัวอย่างก่อนก็ได้นะครับ เราโดยการคลิกลิงก์นี้ได้เลยครับ ดูตัวอย่างนะครับ พอเปิดดูตัวอย่างนะครับ จะเห็นว่านะครับ มีภาพขึ้นมาแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราได้ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ภาพนี้มันก็จะเล่นออโต้ของมันไปนะครับ ทีนี้นะครับ เมื่อเราได้แบบนี้ขึ้นมานะครับ step ต่อไปทำอย่างไรต่อนะครับ เราก็นะครับจะกลับมาที่บล็อกครับ เปิด Blogger ของเราขึ้นมานะครับ เราจะเอานะครับตัวแบนเนอร์มาใส่ตรงนี้นะครับ ผมก็จะมาที่การออกแบบนะครับ แล้วก็มาที่ header ads นะครับ คลิกไปที่ดินสอนะครับ จากนั้นนะครับให้นะครับลบนะครับโค้ดเดิมออกไปเลยนะครับ แล้วเราพิมพ์เองเลยนะครับ พิมพ์แท็กน้อยกว่านะครับ แล้วพิมพ์ iframe นะครับ iframe iframe แบบนี้นะครับ แล้วก็ slash iframe นะครับ slash iframe แบบนี้นะครับ จากนั้นเอา cursor นะครับมาไว้ใน iframe ต่อจากตัว e เคาะวรรคนะครับ แล้วพิมพ์ src นะครับ มีค่าเท่ากับนะครับ แล้วก็ใส่ double quote เข้าไปแบบนี้นะครับ เอา cursor นะครับไปวางไว้ใน double quote นะครับ Ctrl V นะครับ วางลิงก์ URL ของเว็บแอปเราลงไปแบบนี้นะครับ จากนั้นเอา cursor นะครับมาไว้ตรงตำแหน่งนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์ width นะครับ width ที่แปลว่าความกว้างนะครับ width เท่ากับ 100% นะครับ ระบุเป็น 100% ได้เลยนะครับ height นะครับ height นะครับ th นะครับ height มีค่าเท่ากับในที่นี้ผมกำหนดเป็น 300 นะครับ แล้วก็นะครับ border นะครับ border มีค่าเท่ากับ 0 นะครับ ไม่ต้องมีเส้นขอบนะครับ แล้วก็ scrolling นะครับ scro นะครับ scroll นะครับ มีค่าเท่ากับ no นะครับ ไม่ต้องโชว์ scroll นะครับ จากนั้นกดปุ่มบันทึกครับ รอให้มันอัปเดตสักครู่ครับกำลังอัปเดต widget ครับ เรียบร้อยนะครับ อัปเดตเรียบร้อยเราก็มาที่นะครับหน้า Blogger ของเรานะครับ มา refresh นะครับ กด Home ดูครับ พอ refresh เสร็จนะครับ ก็จะปรากฏนะครับสไลด์โชว์ของเราขึ้นมานะครับกำลังหมุนอยู่นะครับ ขึ้นช้ามานิดนึงนะครับ มาหรือยังครับ มาแล้วนะครับตอนนี้นะครับมาแล้ว แต่นะครับ height น่าจะพิมพ์ผิดหรือเปล่านะครับ มี นะครับ มันยังมีแบบขยับแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขอดูโค้ดนิดนึงนะครับ HEIG HT นะครับ ไม่ใช่ TH นะครับ HT โอเคนะครับ กดปุ่มบันทึกครับ แล้วก็ลอง refresh ดูใหม่ครับ ได้แล้วนะครับ น่าจะถูกต้องแล้วนะครับ ทีนี้นะครับ ภาพเราก็จะเต็มจอขึ้นมาแบบนี้นะครับพอถึงเวลามันก็จะทำการสไลด์โชว์นะครับ สไลด์โชว์ขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับเรียบร้อยสวยงามนะครับ วิธีการนี้ก็คือเป็นการนำ URL ของเว็บแอปนะครับมาใช้กับ Blogger นะครับ โดยการใช้ iframe นะครับ ถ้าใครนะครับไม่แน่ใจในเรื่องของการพิมพ์คำสั่งนะครับ เดี๋ยวผมจะนะครับแชร์นะครับคำสั่งนี้ใต้คลิปสอนให้ก็แล้วกันนะครับ โอเคนะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับคงจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับใครที่กำลังพัฒนา Blogger นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ